อันนี้ก็จะเป็นที่ผมรวบรวมไว้ก็จะเป็น 11 ขั้นตอนในการ ทำคลิป short นะครับ คลิปสั้นของเรา ต่อเลยก็ สิ่งที่เราต้องมีก็คือโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์ ครับเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการตัดคลิปของเรา แล้วก็อย่างต่อมาก็คือ แอปพลิเคชันที่เราใช้กันก็จะมี CapCut หรือว่าอะไรที่พี่น้องมีในโทรศัพท์นะครับ หรือว่าจะเป็นโปรแกรมของคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นเช่น Premiere Pro บทเราจะใช้ตัดกันเป็น Premiere Pro Final Cut หรือว่า DaVinci Resolve อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อย่างต่อมาก็คือคลิปที่เราต้องการตัดคลิปยาวๆที่เราจะต้องตัดออกมาให้เป็นคลิปสั้นครับ ก็อันนี้จะเป็นจุดประสงค์ที่เรา จะตัดนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือ คลิปสั้นที่มีความยาวประมาณ 10 วิถึง 50 วิ ที่ทำให้คนดูเข้าใจเนื้อหาที่เรา ต้องการที่เราจะสื่อสารอย่างครบถ้วน ตัวอย่างคลิปที่เนื้อหาไม่ครบอะครับ จะทำให้ คนที่เข้ามาฟังเขาจะ ไม่เข้าใจถึงแบบ สารที่เราจะต้องสื่อไปให้กับเขา อาจจะทำให้ได้รับข้อมูลที่ผิดไม่ครบถ้วน ทำให้ผู้สื่อสารเสียหายก็คือ เหมือนคำเทศนาของอาจารย์นะครับ ถ้าแบบเหมือนเราตัดมาไม่ครบหรืออะไรเงี้ยครับ มันก็อาจจะทำให้กลายเป็นคำสอนผิดได้เลย แต่ว่าถ้าแบบมีข้อพระคัมภีร์อ้างอิงด้วยระหว่างที่ ในคลิปอะครับ ก็อาจจะทำให้คนเข้าใจมากขึ้นครับ ต่อมาเลยก็คือของผมอะครับผมก็ส่วนตัวผมก็จะตัด คลิปสั้นเป็น2แบบนะครับ แบบแรกก็คือ เป็นคลิปสั้นที่เราเห็นกันทั่วไปอยู่แล้วของโบสถ์เราก็คือเป็น ตัดสดๆเลยเห็นอาจารย์ในคลิปว่าอาจารย์กำลังพูดอะไร แล้วก็ ประมาณเนี้ยครับ ประมาณรูปแบบนี้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่ผมทำก็คือ เป็นรูปภาพประกอบไม่เห็นหน้าอาจารย์ แต่ว่าจะมีรูปภาพประกอบทำให้แบบ เราเข้าใจในเนื้อหาได้มากขึ้นเห็นภาพตามได้อย่างชัดเจนครับ ครับผมต่อมาก็ จะเป็น 11 ขั้นตอนเลยนะครับ เราก็เข้าสู่ขั้นตอนเลย ข้อหนึ่งก็ เตรียมคลิปที่เราต้องการจะตัดครับ ก็มีหลายอย่างเลยที่แบบ เป็นไฟล์สด มาจากอาจารย์ หรือว่าเป็นไฟล์ที่เราไปดาวน์โหลดมาจาก YouTube ของช่อง หรือว่าดาวน์โหลดมาจากเซิร์ฟเวอร์ของช่องใช่ครับ แต่ส่วนมากพี่น้องก็มีอยู่2แบบที่ผมเห็นก็ดาวน์โหลดคลิปมาจากทาง YouTube กับอัดหน้าจอใช้โทรศัพท์อัดหน้าจอใช่ไหมครับ อย่างที่2ก็ การตั้งค่าคลิปที่เราจะทำให้เป็นแนวตั้ง เพราะว่าเราจะทำเป็นคลิป short ครับผมก็จะใช้เป็นแนวตั้งเป็น 16:9 ครับ ครับผมจริงๆจริงๆคลิปสั้นเราสามารถทำเป็นแนวนอนก็ได้นะครับ แต่ว่า ส่วนมากก็จะนิยมเป็นแนวตั้งกัน เพราะว่าคลิปสั้นจะใช้กับโทรศัพท์ ก็จะเห็นแบบภาพแบบเต็มจอมากกว่าครับผม อย่างที่3เลยก็คือ ที่ผมทำบ่อยๆเลยก็คือฟังแล้วก็หาใจความในส่วนที่เราจะต้องการตัด ผมก็จะเปิดคลิปของอาจารย์แล้วก็ฟังว่า ผมจะหยิบ ส่วนไหนออกมา ในคลิปสั้น ส่วนไหนที่ผมต้องการหรือว่าผมไม่ต้องการ ผมก็จะนั่งฟังว่า ส่วนนี้เราใช้ได้ หรือว่าส่วนนี้ ไม่ใช้ดีกว่าหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ ใช่แล้วก็ต้องคอยดูคอยสังเกตข้อ4ก็ตัดหัวตัดท้ายของคลิป ก็คือผมจะตัดช่วงต้นกับช่วงท้ายที่แบบเราเลือกไว้เป็นภาพรวมเลย เช่นเราต้องการเหมือนเมื่อกี้ครับ เราฟังแล้วเราก็ตัดหัวไปเลยว่าเราจะให้คลิปเริ่มตรงนี้ และจะให้คลิปที่เราต้องการจบตรงนี้ เราก็ตัดไปก่อนก็ได้ครับ มากกว่า1นาทีก็ได้ เราแค่ตัดเตรียมไว้ในส่วนนั้น ครับผมต่อมาเลยครับ ข้อที่5ครับ ก็คือตัดสิ่งที่ไม่ต้องการออก เช่นก็จะมีคลิป short อะครับ คือมันใช้เวลาแค่ ภายใน1นาทีครับ ก็เราต้องการจะตัดส่วนที่แบบอาจารย์ก็จะแบบมีช่วงที่แบบกำลังนึก มีช่วง dead air เป็นช่วงหายใจ เป็นคำพูดซ้ำหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ เช่นอาจารย์จะพูดแบบนะครับอะไรเงี้ยครับ เราก็แบบตัดอาจจะพูดบ่อย แล้วก็ตัดใช้แค่อันแรกก็พอช่วงที่แบบ ส่วนมากผมเห็นแบบพี่น้องตัดมาก็จะเป็นแบบ อาจจะมีอาจารย์กำลังนึกอยู่นานเลยประมาณ3วิ4วิอะไรเงี้ยครับ ก็แบบ เราก็ตัดออกได้ครับช่วงนั้น จะทำให้แบบเพราะว่าคนที่ดูคลิป short ก็คือแบบเหมือนเขาต้องการที่จะรับแบบข้อมูลอย่างรวดเร็ว ก็เลยต้องมาดูคลิป short อะไรเงี้ยครับ ครับข้อ5เอ้ยข้อ6ก็คือการใส่หัวข้อคลิปครับ ก็เราก็จะเห็นว่าพี่น้องก็จะ ใส่หัวข้อคลิปว่าคลิปนี้มีหัวข้อชื่อว่าอะไร แล้วก็เพื่อที่ต้องการบอกว่าประเด็นหลักๆที่จะต้องการสื่อสารเนี่ยมันคืออะไร ใช่ครับ ก็แต่ก่อนผมตัดคลิปผมก็ไม่ได้ใส่ หัวข้อ เพราะว่าเห็นว่าผมชอบแบบเต็มจออะไรเงี้ย แต่ว่าพี่น้องก็บอกขอแบบมีหัวข้อได้ไหม ผมก็เลยแบบตัดให้ เพราะว่า เขาจะได้เข้าใจในหลายขั้นตอนนะครับ เช่นแบบการที่เขาจะเอาไปโพสต์อย่างเงี้ยครับ ก็ จะทำให้แบบภาพมันคล้ายกันอาจจะจำผิดอะไรเงี้ยครับ ก็แบบเป็นการช่วยไปในตัว แล้วก็ทำให้คนที่ดูคลิป ก็เข้าใจว่า คลิปนี้จะสื่ออะไร ใช่ครับ ข้อที่ 7 ก็เป็นซับไตเติลครับ ก็เป็นข้อที่แบบหินมากสำหรับผมแบบ ใช้เวลามากเลย จริงๆก็ ไม่มีก็ได้ครับ แต่ว่ามีก็ดีทำให้แบบ คนที่เขาดูคลิปอะครับบางคนเหมือนพี่น้องเคยมาบอกกับผมว่า เขาเป็นคนที่ ไปข้างนอกอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะเปิดคลิป short คำเทศนา แต่ว่า แต่ก่อนมันจะไม่มีซับไตเติลทำให้เขาดูไม่เข้าใจ แต่ว่าถ้ามีครับ เขาก็จะอ่านตามซับไตเติลได้ ใช่ครับ ก็การมีซับไตเติลนะครับ ก็อยากให้ เราเช็ค คำที่เราพิมพ์ไปให้ถูก แล้วก็เช็คขนาดของตัวหนังสือ ความแน่นของตัวอักษรบางทีก็จะแน่นไปอาจจะทำให้แบบอ่านยาก แล้วก็ฟอนต์ที่จะต้องการใช้ครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ เดี๋ยวนี้เราทำใน CapCut ใช่ไหมครับ CapCut ก็จะสามารถ generate ให้อัตโนมัติได้เลย ก็จะเป็นแบบ กดแล้วก็แต่เราก็ต้องมาเช็คคำอีกทีครับ เช่นแบบบางคำเป็นทับศัพท์ หรือว่าคำที่คล้ายกับคำอื่น มันก็ จะเปลี่ยนเป็นอีกความหมายหนึ่งเราต้องมานั่งคอยแก้ครับ ครับ ต่อมาครับ ข้อที่ 8 ก็คือ การใส่เสียงเพลงหรือเสียงเอฟเฟกต์ครับ ก็ เป็นสิ่งที่แบบทำให้คลิปของเรามีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นมาอีกครับ แต่ว่าข้อที่ควรระวังก็คือแบบว่าอย่าให้เสียงเพลงหรือว่าเสียงเอฟเฟกต์อะครับ ดังกว่าเสียงคนพูด เราควรปรับให้เสียงผู้พูดผู้ที่จะสื่อสารนะครับ มีความแบบดังมากกว่าเอฟเฟกต์ ให้เสียงของผู้พูดได้ยินชัด เราต้องมานั่งคอยฟังว่าบางทีเรา เพลงที่เราใส่ไปอาจจะดังกว่า ผู้พูดทำให้แบบคนฟังแบบไม่ได้ยินอะไรเลยนอกจากเพลงอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มาต่อกันก็การใส่ลูกเล่นครับ การใส่สีแสงแล้วก็สติกเกอร์ครับ ครับ ก็ ใส่ได้ก็ดีเลยครับ แต่ว่าก็แนะนำว่าไม่ควรจะมีมากเกินไป เพราะว่าเวลา อันนี้เป็นในเทคนิคของ เหมือนการถ่ายภาพอะครับ ผมไปเรียนมาจากทางมีเดียเขาก็บอกว่าเขาจะเหมือนแบบมีแบบพวกจุดตัดเก้าช่องหรือว่าอะไรเงี้ยครับ หรือว่าคลิป ที่แบบมันมีการขยับมากๆครับ เหมือนจุดแรกที่เราจะมองไปเลย มันก็จะเราก็จะมองอะไรที่มันขยับขยับมากๆก่อน เหมือน บางคลิปที่น้องอาจจะใส่สติกเกอร์ หรือว่าใส่ลูกเล่นเยอะเกินไปอะไรเงี้ยครับ อาจจะทำให้จุดสนใจอะครับอยู่ที่สติกเกอร์มากกว่า ผู้สื่อ อาจจะแบบลายตาด้วยอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้ามีก็ดีเลยครับ อาจจะทำเราก็ไม่ควรจะมีมากเพื่อที่แบบเป็นความน่าสนใจขึ้นมาของคลิปอีกครับผมต่อมาก็ เป็นข้อที่ 10 ครับ ก็เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยเราตัด คลิปเรา ตรวจคำผิดเราพยายามทำให้มันสั้นแล้วก็กระชับมากที่สุด ก็คือต่อมาก็คือเรามาดูย้ำอีกรอบเพื่อหาข้อผิดพลาดครับไอ้ข้อเนี้ยเป็นแบบส่วนสำคัญมากเลยแบบส่วนตัวผมอะผมก็มีข้อเสียก็คือแบบ ผมจะทำอะไรผมก็จะรีบๆลวกๆอะไรเงี้ยบ้างครับมันก็ทำให้แบบ มีข้อผิดพลาดเยอะครับใช่มันจะทำให้แบบ เราข้ามจุดนี้ไปเราลืมเอาตรงนี้คำตรงนี้มันผิดอะไรเงี้ยครับแล้วก็มานั่งดูคลิปที่เราทำอีกรอบหนึ่ง นั่งดูไปว่าเออมันดีไหม มันมีจุดผิดพลาดตรงไหนอะไรเงี้ยครับเพื่อที่เราจะแบบแก้ไขก่อนที่เราจะส่งคลิปไปครับ ครับผมต่อไปก็จะเป็นข้อสุดท้ายนะครับข้อที่11ครับผมก็ <coughs> การผลิตคลิปออกมาครับการ กด render คลิปออกมา ก็ในส่วนนี้ครับก็จะเป็นการเหมือน export ออกมาก็ให้เรา เช็คการแบบ ขนาดของที่เรา export ออกมาบางทีอาจจะเล็กกว่า ต้นฉบับ ก็ที่เราจะใช้ก็จะเป็นแนวตั้งปกติแล้วก็ frame rate ก็แนะนำอะครับก็ไม่ต่ำกว่า25ครับ frame rate ใช่ครับ อาจจะเป็น30ก็ได้ครับส่วนตัวผมใช้30แล้วก็ การตั้งชื่อไฟล์ก่อนที่เราจะ export มาครับผมอันนี้ก็สำคัญสำหรับ เป็นประโยชน์สำหรับ คนที่จะเอาคลิปไปลงอะครับส่วนตัวผมก็ มี ก็รับใช้อีกด้านหนึ่งก็คือเอาคลิปไปลงบนสื่อโซเชียลด้วยครับ ก็ อาจจะเป็นปัญหา ของผมนิดนึงก็คือ บางคนไม่ได้ตั้ง ชื่อไฟล์อะครับ ก็จะทำให้มันก็จะสร้างระบบคอมอะครับก็จะสร้างชื่อไฟล์มาให้เราเลยซึ่งจะเป็นแบบภาษาที่เราอ่านไม่ออกใช่ แต่ถ้าเราตั้งไว้ก่อนนะครับว่า หัวข้อนี้ชื่อไฟล์เป็นชื่อนี้ก่อนที่เราจะ ผลิตคลิปออกมาก็จะทำให้แบบ เวลาเอาไปใช้เขาก็จะแบบไม่ต้องมานั่งฟังว่า ไม่ต้องมานั่งตั้งชื่อเรื่องให้ว่าชื่อคลิปนี้เราจะใช้ชื่อว่าอะไรอะไรเงี้ยครับก็แบบให้เราตั้งชื่อคลิป ออกมาเลยใช่ครับต่อมาก็เป็นคำแนะนำครับสำหรับมือใหม่ ก็ผมอยากแนะนำว่าให้หา ให้แบบเราดูคลิปสั้นอื่นๆเป็นตัวอย่างก็ได้ครับดูของพี่น้องท่านอื่นหรือว่าดูตามอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับผม แบบผมอยากให้แบบทุกคนแบบไปลองไปดูครับว่าแบบ คลิปที่เราชอบหรือว่าอะไรเงี้ยครับเขาใช้เทคนิคอะไรบ้างเพื่อที่เราจะแบบ เอาลองมาใช้บ้าง อะไรเงี้ยครับบางทีเราก็ทำไม่เป็นหรอกคือตอนผมอยากจะเป็นคำพยานสั้นๆก็จริงๆผมอะครับผมตัดคลิปไม่เป็นเลยใช่ประมาณ2 ปีที่แล้วครับผมเพิ่งแบบพระเจ้าก็ให้คอมผมมาเครื่องนึง แล้วผมก็แบบ มาลองตัดคลิปดูอะไรเงี้ยครับพี่มัทธิวก็ชวนผมมาตัดคลิปผมก็แบบ ลองดูก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ลองดูแล้วแบบลองทำดูแบบเราก็ทำได้นะแบบผมก็ไม่รู้อะไรเลยทำไม่เป็นเหมือนกันแต่แบบ พระเจ้าก็เจิมเราในการทำได้แล้วแบบเราก็ค่อยๆฝึกฝนไปครับ ครับผมต่อมาก็คือเมื่อเราทำแล้วให้เราดูคลิปของตัวเองว่าเราเป็นผู้ชม ให้เราคิดว่าเราอาจจะเป็น ผู้เชื่อใหม่หรือว่าคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าว่าเรามาดูคลิปที่เราทำแล้วครับเรารู้สึกยังไง ว่ามันน่าดูหรือเปล่าหรือว่าเราควรจะ ปรับลดตรงไหนหรือปรับเพิ่มตรงไหนครับ ก็ อย่างสุดท้ายครับที่สำคัญก็คือ การพึ่งพาพระเจ้าครับอันนี้เป็นสิ่งที่แบบสำคัญมาก ถ้าแบบ เราไม่พึ่งพาพระเจ้าก็แบบสิ่งที่เราทำไปก็ไม่มีความหมายครับ อยากให้เราพึ่งพาพระเจ้าทำการตามนำของพระวิญญาณครับใช่ครับ พระเจ้าก็จะนำเราพระเจ้าก็จะสอนเราให้พระเจ้าเป็นคนสอน จะดีมากเลยครับ
แบบนี่ที่น้องวรโกแบ่งปันนี่ ใช้ในอินเทอร์เน็ต ในคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือ
ส่วนตัวครับส่วนตัวผมใช้คอมพิวเตอร์ตัดแต่ว่าอันนี้ผมก็เคยใช้โทรศัพท์ในการตัดเหมือนกันแต่ว่าเหมือนอยากให้เข้าใจ ขั้นตอนนะครับขั้นตอนมากกว่า วิธีการตัดนะครับว่า ขั้นตอนก็แบบสำคัญอยู่เหมือนการตัดอะครับแบบมีพี่น้องหลายท่านก็สอนอยู่แล้วก็แบบเราก็สามารถหาดูในตามอินเทอร์เน็ตได้ครับแต่นี้เป็นเหมือนสิ่งผมก็ทำคลิปมาหลายคลิปอะครับแล้วก็แบบ เหมือนรวบรวมข้อเสียในการทำให้มันทำให้เราช้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบรัดด้วยวิธีประมาณนี้ครับ
ผมมีคำถามครับคือเห็นมาร์คแบบตัดแบบได้ค่อนข้างแบบดีมากๆอะไรเงี้ยมีของประทานชัดแล้วก็อยากถามว่าแบบแบ่งเวลายังไงให้แบบในหนึ่งครั้งที่มาร์คทำอะมันสามารถทำแบบได้เกินกว่าสองสามคลิปอะไรเงี้ยคือมาร์คทำเร็วมากเลยอะครับ
ในถึง ในการทำของผมเหรอครับเหมือนคลิปหนึ่งหรือว่าคำเทศนาหนึ่งอะครับผมก็ จะตัดออกมาเป็น ผมก็จะนั่งฟังผมก็จะตัดคลิปยาวๆด้วยแล้วก็ ผมก็ นั่งฟังแล้วก็ตัด ในส่วนที่แบบสำคัญออกมาคลิปหนึ่ง แบบดึงหลายๆช่วงครับพยายามที่แบบเราหาจุดหลายๆช่วงจริงๆจริงๆแบบผมเห็นแบบที่น้อง ไม่ก็ไม่ได้ผิดครับก็เหมือนแบบ อาจจะให้มัน1 นาทีพอดีเลยหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนฟังอะนะครับแบบผมก็แบบ เวลาผมฟัง เงี้ยผมก็ฟังไม่ถึง1 นาทีหรอกครับผมก็ฟังประมาณ20 วิหรืออะไรเงี้ยผมก็ปัดปัดแล้ว ใช่ ก็แบบส่วนตัวผมก็จะตัดไม่ยาวมากเอาแบบสั้นๆกระชับเลยว่า ข้อพระคัมภีร์ปุ๊บหรือว่าคลิปคำสอนนะครับผมก็จะ ไปหาจุดเริ่มต้นตรงข้อพระคัมภีร์ที่อาจารย์จะพูดเพราะว่า เหมือนเทคนิคที่อาจารย์เทศนาครับอาจารย์ก็จะมีข้อพระคัมภีร์มาก่อนแล้วก็ จะอธิบายข้อพระคัมภีร์ตอนนั้นใช่ผมก็จะ หยิบข้อพระคัมภีร์มาแล้วก็จุดอธิบายข้างหลัง แล้วก็ตัดรวบรัดอะไรประมาณนี้ครับ
ขอบคุณมากเลยครับสุดยอด
ให้เรามาแบ่งปัน คือส่วนตัว เอ็มอะค่ะ ไปแชร์นะคะ ไปแชร์ลงในหน้ากลุ่มเรียว แล้วก็กลุ่มเรียวเนี่ยพี่น้อง ถ้าตัวหนังสือเนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ลดลงมาเนี่ยค่ะพี่น้อง ถ้าเราไม่ลดลงมา เราเอาขึ้นติดเกินไปเนี่ย เวลาพี่น้องที่มาแชร์จากกลุ่มเรียวไปหน้าเฟซของพี่น้องอย่างเงี้ยค่ะ ตัวหนังสือหัวข้อ แล้วถ้อยคำเป็นคำที่เราใส่ ซับไตเติลนะคะ มันจะถูกตัดออกเลย จะถูกตัดออกเลยนะคะ คือมันจะไม่เห็นเลยในหัวข้อที่อาจารย์เทศนา หรือว่าหัวข้อที่เราใส่หัวข้อเรื่องนั้นเข้าไป ในคำหรือว่าในคำพยานอย่างเงี้ยค่ะ มันจะถูกปิดไปเลย ลองไปปรับปรุงเรื่องนี้ดูนะคะ ก็เชิญ
โอเคขอ
น้องมาติว
อนุญาตเสริมพี่ยิ้มครับก็ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันครับก็คือว่าตอนทำอะไรเงี้ยครับคือทั้งหมดผมก็ขอถวายเกียรติแด่พระวิญญาณนะครับ <laughs> เนี่ยครับพอตอนทำอ่ะตอนที่ผมทำ ตรงผมก็จะเว้นขอบด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านล่างด้านบนใช่ไหมครับพี่น้อง ก็ พอรูปเล็กอันเนี้ยมันก็ยังแบบตัวหนังสืออะไรก็ยังครบอยู่ครับแต่ว่าพอกดเข้าไปแล้วอะครับเนี่ยครับก็จะเป็นอย่างที่พี่ยิมบอกก็คือหนังสือมันจะหายไป ทางซ้ายทางขวาพี่น้องก็อาจจะเว้นเข้ามาจากกรอบซ้ายซ้ายขวาครับอาจจะเว้นเข้ามาสักประมาณเกือบ1 เซนเลยก็ได้ครับ ครับผม แล้วก็ด้านบนด้านล่างก็เว้นสัก1 เซนอะไรอย่างเงี้ยครับด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าด้านล่างจะมีตัวหนังสือที่เป็นพวก เป็นคอมเมนต์เป็นชื่อเป็นข้อความที่เราใส่เข้าไปอะไรเงี้ยครับชื่อคลิปอะไรเงี้ยครับมันก็จะขึ้นมาบังแบบอาจจะย่นเข้ามาหนึ่งด้านละ1 เซนอะไรเงี้ยครับก็น่าจะช่วยได้ครับ
เห็นคลิปน้องเชอร์แล้วก็เห็นคลิปน้องนาธานที่ทำมาแบบมีเทคนิคดีๆ หรือว่ามีอะไรอ่ะ เรามาแบ่งปันร่วมกันค่ะ เชิญค่ะ
ใช่ค่ะหนูปฏิเสธการทำคลิปมาตลอดเพราะว่าเห็นสามีทำก็คิดว่าตัวเอง ตัวเองไม่น่าทำได้แล้วก็แต่พระเจ้าก็ให้ทำเพราะว่าหนูก็ไม่สามารถที่จะไปประกาศเหมือนท่านอื่นๆได้แบบตามสถานที่ก็เลยถามพระเจ้าว่าแบบ ลูกจะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะรับใช้พระองค์แล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐใช่ไหมคะ ก็คือการทำคลิปก็เลยแต่ว่าจะเน้นประกาศข่าวประเสริฐก็คือคำพยานมากกว่าคำสอนของอาจารย์ เพราะว่า คิดว่าพี่น้องก็คงหา อาหารฝ่ายวิญญาณในช่องได้อยู่จะเน้นคนทั่วไปที่ไม่รู้จักพระเจ้าหรือว่าคนที่ไม่รู้จักไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเน้นตัดคลิปคำพยานสด มากกว่าคำพยานที่ถ่ายหน้ากล้องเองส่วนตัวเพราะว่า มันดูแบบธรรมชาติอะค่ะมันดูแบบมันเป็นความจริงอะไรเงี้ยที่แบบอยู่ต่อหน้าธารกำนัลคลิปมันก็เลยแบบเกิดผล ที่เห็นการคอมเมนต์การแชร์หรือว่ายอดการดูหรือติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งในช่องทางต่างๆส่วน เรื่องการอธิษฐานการเดินก็ขอสามีแล้วก็ขอพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานภาษาพระวิญญาณด้วยอะไรเงี้ยไม่ได้แบบมีอะไรเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนแรกอ่ะก็ทำพอทำไปสักพักหนึ่งสามีก็เริ่มมาแบบแนะนำว่าต้องทำแบบอย่างนี้มันจะเห็นชัด และคือไม่ต้องใส่อะไรเยอะแค่ให้รู้ว่าคลิปมันสื่อถึงอะไรแล้วเขาได้อะไรจากคลิป แค่นั้นนะคะ
นะครับค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มภารกิจคลิปสั้นก็ทักส่วนตัวพี่ยิ้มมาร์คมาทิวหรือว่าพี่น้องสอบถามมาทางแอดมินทางโบสถ์ก็ได้ครับว่าอยากแบบสนใจเรื่องของคลิปสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวแอดมินของโบสถ์ก็จะกระจายประสานงานมาให้กันต่อนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ ขอบคุณครับ